ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องหลายๆประเด็นนะครับผมที่ผมโพสต์ Post ไปนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มบันปแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามนะครับจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามจะพูดถึงเรื่องที่ผมโพสต์ Post ไปนะครับเพราะว่าที่ผมโพสต์นะว่าผมยอมใช้ยาดีกว่าการ ทำตัวอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้นนะก็จริงๆแล้วผมไม่ได้ไม่ความว่าอย่งงางนั้นนะในความไมา่ของผมนะในความไม่ของผมไม่ได้ไม่ความไม่้อย่งงางนั้นนะผมเอ่อโพสเพื่อความแบบประชดประชดประชันนะมันแบบเปรียบเทียบเปรยเฉยเฉย,เยนะแต่ผมอาจจะใช้คําพูดแบบไม่ดีแล้วก็งงๆไปนิดนึงนะครับเยอะเลยแหละมันเป็นคําพูดที่แบบว่า นอื่นดูแล้วแบบว่าไม่โอเคนะมือมื่อทาการสนับสนุนให้คนใช้ยาใช้สิ่งไม่ดีในการทำเพลงอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มันอาจจะเสื่อมเสียกับคนทำเพลงแล้วก็นักร้องหลายๆลายคนนะแล้วก็ในผลในผลนะที่ผมปิดเฟซไปนะ ก้อนนั้นนะี้นะเพราะว่าผมมัน,ม,นมันมันมีบรรทาจนถึงแบบครอบครัวนะครอบครัวแล้วก็เพื่อนพี่น้องที่อยู่ด้วยกันทําเพลงด้วยกันนะครอบครัวตอนนี้ก็ยังแฟนก็กําลังท้องอยู่อะไรอย่างนี้อยู่ก็ผมไม่อยากให้มันบานไปลายไปถึงพวกเขานะ่แล้วก็เพื่อนน้องผมก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรก็ไม่อยากให้เขาไปถึงพวกเขานะตอนนี้ก็เลย รู้สึกผิดนะรู้สึกผิดกบสิ่งที่โพสไปนะรู้สึกผิดก็สิ่งที่โพสไปนะ <c oughs> ปปนะว่าในเรื่องการใช้ยาในการทําเพลงนะจริงๆแล้วผมไม่ได้สนับสนุสนเรื่องนี้นะไม่ได้สนับสนุสนเรื่องการใช้ยานะผมอาจจะใช้คําพูดที่มันแบบแย่นะห้วยแตกนะต้องขอขอโทษขอโทษ,ขอโทษทุกท่านนะที่ทําให้เข้าใจผิดแล้วก็แต่ว,ว่าทําให้แบบว่า เอ่อนักร้องแนวร้องตีคนทาเพลงนะทาให้ต้องแบบซึ้งแย่ครับกับการได้เห็นคําพูดของพ่ะมันอาจจะใช้ลมตัดสินนะครับผมใช้ลมในการโพส์นะครับผมมันแย่มากเลยแย่มากตอนนี้ก็ยอมรับนะยอมรับว่าสิ่งที่โพสไปมันมันผิดเน่ะถึงแม้จุดประสงค์่อมอาจจะไม่ได้แบบแต่มันก็นั่นแหละพูดพูดไม่ได้ครับคือ มันมันพิดไปแล้วครับลาดยอมรับเลยจริงๆนะว่ามันว่ามันซีโนโคนไปมันมันไม่สมงควรนะเพราะว่าจะมีเด็กๆที่ติดตามก็มีนะเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่คอยเอนดูก็เยอะนะครับก็ต้องมาเข้าใจว่าผมสนับสนุนเรื่องอะไรแบบนี้นะจริงๆแล้วผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องแบบนี้นะต้องขอ อภัยนะขอโทษทุกๆคนนะที่เอไปโพสอะไรแบบนี้นะต้องขอขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะแล้วก็ขอโทษเอเพื่อนๆพีนพนพน่น้องผมด้วยนะในกลุ่มที่ทำเพลงด้วยกันนะผมที่ทำให้คนมองว่าเราเป็นขี้ยาไปแล้วคนมองว่าเราแบบใช้ยาไปแล้วนะ ก็บอกความรู้สึกใจวันนี้ผมกไ็ไปตรวจไปตรวจให้ดรวจจริงๆแล้วผมก็รู้วแก้ใจนะครับก็เราไม่ยุ่งกับยายอยู่แล้วไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะแต่เป็นความรู้สึกใจผมก็ไปตรวจให้ทุกคนได้เห็นก็คือกคไม่ว่้ทุกคนจะคิดยังไงนะกัคือผมไปตรวจมาคลินิกนี้นะใคบอกสร้างเสพนะติดนะแต่ก็รู้วแก้ใจนะครับแต่ก็ตรวจให้รู้นะตรวจให้ทราบกันไว้นะว่าผมใช้คําพูดที่ ผิดจริงๆนะเป็นการตัดสินใจโพสที่แย่มากๆเลยนะต้องขอขอโทษอีกครั้งนะขอโทษทุกๆคนนะที่พิดหวังในตัวผมนะบางคนอาจจะไม่รู้จักการจ,จะตัดสินไปแล้วว่าผมบางทียาใช้้คำแบบไม่ดีเลยแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลยแล้วก็เรื่ว่าคนที่ติดตามผมอยู่หรือว่าเด็กๆ พี่ๆหรือผู้ใหญ่ <c oughs> ที่ติดตามผมอยู่หรือเพื่อนผมอยู่ไม่อยากให้เข้าใจแบบนั้นนะวันนี้เลยอยากทําคลิปมาชี้แจงนะก็ะอยอมรับครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมโพส์ไปพูดไปมันมันพิดผมยอมรับคําด่าทั้งหมดเลยนะผมก็ไม่ได้นีไปไหนครับไม่ได้นี่ไปไหนแต่คือ ทังครอบครัวผมแล้วก็เพื่อนผมในกลุ่มนะครับโดนกันเยอะก็เลยหห้ไปพักหนึ่งรู้สึกผิดอนะรู้สึกผิดรู้สึกว่าผมมันไม่แมนเลยไม่ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยที่กล้าทําแล้วไม่กล้ามายอมรับไม่กล้ามาพูดอธิบายหรือขอโทษเพราะตอนนี้ซื่อก็ออกไปไล่ช่องทางมากเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องยาเสพติดนี่คือเราไม่ยุ่งแน่นอนนะคือต้องบอกว่าพวกเราตั้งใจจะทําเพลงกันแล้วก็รวมตัวกันเพื่อีจะต่อต้านเรื่องนี้แหละจริงๆแล้วคือแต่เรื่องเรื่องกินล้าสุประรีผมยอมรับนะว่ามีว่ามีแน่นอนนะมีแน่นอนนะครับผมเป็นเรื่องสั้นๆที่เราที่เรายอมรับนะแต่เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะแล้วก็เรื่อง ที่บอกว่ากูรักพิเศษนะครับผมอันนี้เขาแยกแยกอีกส่วนหนึ่งมานะครับผมผมไม่ได้ไปดึงไปโ่วนหรือว่าไปอะไรพี่เขานะผมจริงๆแล้วพี่เขาคือไอดอลผมแล้วก็คือจะเปรียบๆเลย,เยคือเป็นครูเป็นครูเ,ครเพลงครูอะไรผมเลยนะแต่ที่ผมเป็นผู้คำนั้นคือไม่ถึงว่าประมาณว่า ผมชอบในการเปลี่ยนแปลงของพี่เขานะชอบในการเปลี่ยนแปลงของพี่เขาชอบเอชอบในการเอผิดพันา์ของพี่เขานะผมจากที่เคยทําแบบนี้แล้วพี่เขาก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้นะผมเลยใช้คํานี้ไปนะครับผมส่วนในเรื่องผสมอะไรอย่างนี้นะคือมันเป็น,เป,นเป็นการประชดยอมรับเลยคนระับเป็นการโพสประชดประชันนะ เป็นการโพสประชดประชันเพื่อให้แบบว่าเพื่อแบบให้ให้คนเห็นในมุมของเรานะพมพยายามจะแย้งแล้วก็จะโพสในแง,ง่ผมก็คือน่าจะด้วยอารมณ์แล้วก็ค,าากว,ว,กความคิดสันส้นๆคิดโง่งๆ,ๆนะนะมันเลยมันเลยเป็นคำนี้ออกมาคนระับแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจก็คงจะ ก็คงจะไม่แมนเลยนะก็พผมโพสอย่างนี้ไปแล้วก็คือต้องยอมรับว่าพผมผิดจริงๆนะต้องขอโทษทุกๆคนเลยจริงๆนะที่ทําให้รู้สึกแบบนั้นนะผมไม่อยากให้มองแบบนั้นนะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าพวกมองมองมองว่าไม่ดีมองว่าขี้ยามองว่าไอ้พวกนี้มันเลวนะผมอยากให้มองตัวพผมเองเพราะพผมเป็นคนโพสนะไม่อยากให้ไปมองพวกเพื่อนพผมแบบว่ามันน้องๆพผมมันมีคนที่แบบว่าตั้งใจทําจริงๆแนละ้วก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรการโพสครั้งนี้เลยเนะีนะครับผมแล้วก็ฝากเตือนน้องๆน,นะครับน้องๆเด็กๆท,ท,ท,ที่ติดตามก็การใช้ยาเก็ติมันไม,ไม่ดีอยู่แล้วนะไม่ดีแน่นอนนะย่าไปใช้ย่าไปยุ่งกับมันนะมันทำลายชีวิตเรานะครับผมจะพูดประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่ เอ่อเรื่องบุคคลที่สามเรื่องพาดพิงนะครับผมจะให้มันเป็นอีกเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมตั้งหาานะครับเพราะผมยังพูดตอนนี้ไม่ได้นะมันเป็นมันเป็นเรื่องของที่ผู้ใหญ่เขายังทากันอยู่นะครับยังจัดการอะไรกันอยู่นะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอโทษด,ด้วยนะครับทุกคนที่ทําให้เอ่อ วงการนักร้องในในในส่วนพวุ่มก็ได้อะไรเงี้ยคือมันดูแย่นะในกุ้พุ่มมันดูแย่นะครับขอโทษพี่พี่น้องเพื่อนผมเองแล้วก็ <c oughs> ทุกทุกคนนะครับที่ที่ต่างมาตลอดนะผมที่ผมใช้คาพูดแบบนี้ไปนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะน่าจะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ผมเลยนะผมคงจะต้องคิดให้มากกว่านี้นะในการจะโพสตอะไรแต่ละครั้งแล้วก็ในการจะออกความคิดเห็นอะไร แต่ละครั้งนะเออยอมรับยอมรับทุกคาได้ครับยอมรับทุกคาได้ครับพี่พมันมันพี่จริงๆฮะผมตอนที่ผมโพสต์ไปก่อนที่ผมจะลบโพสต์นะครับผมก่อนที่ผมจะโพสต์ลบโพสต์ผมโพสต์ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาลบโพสต,ต์ตอนล่างนะครับผมแต่ก็ยังมีคนแคปไปแล้วแหละให้พ่อให้ผมลบเพราะว่าผมมานั่งอ่านย้อนๆๆอ่านดูแล้วแล้วก็ ทบทวนดูก็ใช่ฮะมันเป็นการโพสที่งี้เง่ามากเลยนะมัน,ม,นมันไม่ส่งผลโพสนะเพราะมันทำให้คนเข้าใจว่าเราใช้ยาใช้สรส้างเซติดอะไรอย่างี้นะและ้วทำให้คนมองภาพลักษณ์มันแบบมันแย่ไปเลยนะครับผมกับการทำเพลงในรูปแบบของผมนะครับผมก็อยอมรับทุกอย่างอนะ ทุกอย่างอะพีดทุกอย่างจริงๆนะครับทากับ